สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นแมปสเปรย์เนาะ อันนี้อะไรเอ่ย โอเค อืม ก็ได้ เบลฮัลโหล มืดจัง มืดเหรอ โอ้ใกล้มืด เดี๋ยว เขาไม่ได้ว่าอะไรกันหรือ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ มองเห็นฉันไหมเธอมองเห็นฉันกันไหม มันเขียนอะไร หมึกหมดเหรอ รูปลักษณ์คืออะไรอะ รูปลักษณ์คืออะไร กดรูปลักษณ์ โอ้ยขอโทษ ฉันยังไม่พร้อม สีดำ เงยหน้าหน่อย ชึบ คือเราจะไม่เห็นศิลปะของผู้อื่นนี่เหรอ แสดงว่าอันนี้ไม่ดี คือ เออดี เพราะคนอื่นก็จะไม่เห็นศิลปะแล้ว แล้วมันก็จะเลงไม่ได้ เชื่อว่าหลายๆคนต้องได้เคยเล่นแบบนี้ แล้วโดนคนอื่นเลงศิลปะไว้ใช่ไหม แล้วเลงศิลปะ เฮ้ย ช่างมัน เนี่ยใคร รู้ไหม เป็นไงก้มหน่อย ก้ม ก้ม ก้มหน่อย อะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ มันไม่เห็นศิลปะเราช่างมันเถอะ บางคนเห็นวะ เออ บางคนไม่ไม่เปิดโหมด หรือเปล่า นี่สวยใช่ปะ รอแห้งก่อนแป๊บนึงนะ เราไม่ชอบตอนที่มันมายืนใกล้ศิลปะเหล่านี้เลยอะ คิดนะ ถ้าเราเห็นศิลปะเราขึ้นมา เรารอสีแห้งก่อนไปเดินเล่นก่อน เอิ่ม ไง ทำไรเลอ มาแล้ว สีน่าจะแห้ง มาระบายกัน สีเหลือง ที่สุดในโลก สีส้ม เอาเนื้อแบบนี้ เลงสิ อุ๊ย เฮ้ย มันสวยขึ้น เลงว่ามันสวยขึ้น ขนาดใหญ่หน่อย ใหญ่ เอา นี่ ความทึบ ไม่สวย ลบก่อน ลบให้นะ อยากวาดก็วาดไปเลยเนอะ ลบจ้า ลบ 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 ปวดเตะ ไปว่าน้องหมิวกัน ตรงนี้ใหญ่ๆ ปากเป็นสีขาว กลมๆ แล้วชอบน้องหมิว แต่ก็ชอบกะปิบาร่ามากกว่า What? Oh no ฉันตกใจ Oh no ลูกแมวของฉัน ฮัลโหล ถอยหน่อย Oh no โอเค สวยนะ ลบก่อน เก็บรายละเอียด และน้องก็จะตัวยาวหน่อยหน่อย แมวฮอทดอกเคยเห็นไหม เป็นไงเหมียว อะไร เป็นนะ เขียนชื่อไว้ก่อน วงเล็บนี่ไง คือผู้วาดนะฮะ ไม่ใช่ตัวนะ ชื่อ ชื่อต้นอ้อนะ ไม่ใช่นะ no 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 บัวชัย บัวชัย เป็นไรวะ แป๊บนึงนะ เรามีอะไรเล่น เขียนคำนี้แล้วมันจะอุ๊ยอะไร บวกก่อนบวกบวก ก็เลยเยอะเลยเราไม่หนักใจ แล้วเราก็จะเขียน สุ่มชื่อจ้าสุ่มชื่ออันนี้คนคนไทยใช่ไหม เอาอันนี้ชื่อง่าย เขียนภาษาอังกฤษ L O V E L O V E หาคู่ต่อไป หาผู้ชื่อสั้นต่อไป ที่เขียนเขียนไง T I E ไม่ใช่ชื่อคนหรือเปล่าไม่รู้ ไปแล้ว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  หนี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  หนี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 โอ้ไอ้นี่ น่ากลัว ช่วยด้วย น่ากลัว แอบแอบแอบไปตรงนี้ นี่ตรงนี้ไม่เห็นไม่เห็น ช่วยด้วยแอบแอบแอบ ตรงไหนมีที่แอบบ้างไปตรงนี้ไปตรงนี้ หนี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  โอ๊ย อีน่าเกลียด อยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันก็ไปเองอยู่นิ่งๆและมันจะไปเอง อยู่นิ่งๆและมันจะไปเอง อะไรดุด อยู่นิ่งๆและมันจะไปเอง อยู่นิ่งๆและมันจะไปเอง อยู่นิ่งๆและมัน จะ ไปเอง อยู่นิ่งๆและมันจะไปเอง บอกกันก่อนว่าเรากลัวแล้ว กลัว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  ไปยังยัง แล้วก็ ตาร้องไห้ อย่าตามเราสิ อย่ายังไงวะจำไม่ได้ อ๋อ ตออามอตามใช่ไหม คนไทยใช่ไหม ที่เผื่อไปพิมพ์ภาษาอังกฤษใช่ไหม นี่บอกเลยเรากลัว ทำไมหน้ามันเป็นงั้นน่ะ ตัวมันเป็นโครงกระดูกด้วย วิ่ง รันดื้อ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  แอบ แล้วก็ค่อยๆหลบจ้ะ มันไม่มีใครอ่านออกหรอกมีแต่เซิร์ฟไทย อันนี้คนไทยล้วนคนไทยชอบวาดรูปเนาะ กลัวแล้วกลัวแล้วอย่าตามอย่าตามกลัวแล้ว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 อย่าตามเรา แอบอยู่นี่ อย่าตามอย่าตามกลัวแล้ว จะร้องไห้ อย่าตามกลัวแล้ว ยังก็ต้องแฟดเลย หนูไม่มีใครช่วยเราได้ แล้วมี อยู่ไหน ถ้าเป็นยืนนิ่งๆแล้วมันจะไปเอง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง เอิม ทำไมคุณถึงกลัว เพิ่งนะ เพิ่งนะ ก็ไม่ ก็คุณ ใช้คำสุภาพจะด้วย คออุ นอคุณใช่ไหม คุณ ตามต่ออมอตามใช่ไหม วิ่งวิ่งก่อนวิ่งตามฉัน งองู คามเหรอ ตามชอชิงอยู่ไหนอ่ะ หาชอชิงไม่เจอชอชิงอยู่ไหนอ่ะใช้ชุงใช้ ทูน่า ทู ชอชิงชอชิงอยู่ไหนอ่ะชอชิง เราเราเอาเขาเป็นเราด้วยกัน ก็คุณวิ่งตามเรา มันน่ากลัว เรา ขอโทษ ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะขี้เกียจจะคุยกับ คนหน้านก เป็นมาบอกบายก่อน บาย ปิดคลิปปิดคลิป